อะไร
อยู่อย่างเบื่อเหมือนดังเด่นคน เพราะพี่เป็นคนใจเดียว น้ำในรานทัน ไหลเอ่อริน พี่จะดิ่งยังคงรู้สิ้น แม้น้ำจะรินไหลเชี่ยว แต่น้ำใจเจ้า ลึกล้นจนใจจริงเชียว สุดยังพ้น
อะไรไม่ขนแหลม
วนหลายเกลียว
แต่บางกันทั่วยังไม่ขนทั่วเขียว
เลี้ยวไหลตามใจต้องการ แก่งคอยพี่คอยเหมือนดังชื่อแก่ง เกลียดสุดเกลียดที่ใจน้องแบ่ง ดวงใจรักให้ชายชาญ โอ้ว่าแก่งคอย เหลือเพียงรอยเงาร้าวราน สิ่งเก่าเก่าเผาใจไปนาน โอ้ชานกระท่อมแก่งคอย น้อง
จ้ะ
บอกอ้ายเอาลงเลยใต้ทางนี้เด้อ นี่
จ้ะ
พุ่นเด้ น้ำเทหน้ามันอยู่พุ่น ซีดออกงาม่วงก็ได้งามมันกลายออกมาซีดออกบ่ซีดออกไปได้ซีดพ่อ เฟียงเหงาอยู่ค่ะซีดลงมา หมู่นี่ตัดออกเบิดนี่
จ้าแม่ก็บอกรอบ
ต้นเสียวหมู่นี่
แม่บอกหนูรอบหนึงเลยเด้
เออ บอกแล้วบอกอีก
หนูบอกบอกไว้แบบ
บ่ชัดเจน เอาไว้คือบักว่านี่มันบ่เอา ตายลงตุกมาทางนี้ให้มันต่ำมันสูงน้ำบ่ถึง มีแต่หญ้า อยู่อย่างเบื่อเหมือนดังเด่นคน เพราะพี่เป็นคนใจเดียว น้ำในลำธารไหลเอ่อริน พี่จะดิ่งยังคงรู้สิ้น แม้น้ำจะรินไหลเชี่ยว แต่น้ำใจเจ้า ลึกล้นจนใจจริงเชียว
มีโฆษณาผมบอกหัน
สุดยังพ้นวนหลายเกลียว เลี้ยวไหลตามใจต้องการ
มาหาโฆษณาบ่ใหญ่
เออ แก่งคอยพี่คอยเหมือนดังชื่อแก่ง เกลียดสุดเกลียดที่ใจน้องแบ่ง ดวงใจรักให้ชายชาญ โอ้ว่าแก่งคอย เหลือเพียงรอยเงาร้าวราน สิ่งเก่าเก่าเผาใจไปนาน โอ้ชานกระท่อมแก่งคอย แก่งคอย
แกง
แก่ง
คอ
คอย
มาอ่านโฆษณา
เออ
คิดพอยังได้ก่อนไปเรื่อย
แต่ตัว ขันบ่มันก็ลืมเฮ็ดจังได๋ซั่น
จมจมจมพี่น้องเอ้ยลืมที่ว่าคอยว่า
จักเฮ็ดจังได๋มันหันลืมเนาะ
นั่นคนผู้เฒ่าเขาเจ้าลืมคือแม่บ่
โอ้ยจักเพิ่นว่าเพิ่นเกิดก่อนจักลืมบ่ลืมก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่าฉันนี่ลืมเกิดมาลืม แต่ยังอยากกินเอาไว้บ่กินพร้อมมันก็ยังเน่ามันก็ลืมบ่ได้กิน เฮ็ดจังได๋ซั่น
ค่ะแม่ก็อย่าลืมโพดนะแม่แม่พาหนูลืมนี่
บ่ได้เจตนา ก็ไม่ได้เจตนา คำว่าลืมนี่มันอยู่น้ำสายเลือดบ่จ๋า โอ้ยพี่น้องเอ้ย จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสร
ต่อต่อคำคมคำคมมาไป ยังก่อนตื่นเนี่ยก่อน
ขี้เกียจเป็นแมลงวันขยันเป็นแมลงผึ้งพะนะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
หน้าบูดหน้าบึ้ง
จักว่าจังได๋ดอกจื้อความเว้าบ่ได้แหม ผู้เฒ่าเว้าให้ฟังอยู่ หน้าบูดมันตูดหมาได้พะนะ
ยังก่อนตดยังก่อนตดคือ
ตกคนอื่นเหม็นขืนเหลือทนโทษของตนถึงจะเหม็นไม่เป็นไร โทษคนอื่นแลเห็นเท่าภูเขา โทษของเราแลเห็นแค่เส้นผมว่าสันตัวคนว่า
ความหมาย
ตดกับขี่ของมีในโลก ตดอยู่คนก็ง้อเขาใส่ดังพะนะ
พัน โอ้ย ใจสิขาดเมื่อ
ห่วย เราไว้ปานนั้น บัดเพื่อนมาเป็นแกเข้ามาใส่ฝน
เอาขับมาไปล่าแล้ว
มันบ่เบิดดอกมันยังอยู่ไกลกับเสียแล้ว
มันสิบ่มีแนวเฮ็ดหยัง
โอ้ ย
ย่างนี้กล่องเหรอ ยับกล่องบ่จับเป็นบ่
เกาะแก่งเก่าที่เราสมชื่อ
เออไปไหน
หนองหานแห่งนี้
เออคุณ
เคยมีนิทานกล่าวไว้ เรื่องราวของผาแดงนางไอ เหลือไว้แต่รอยซากหนอง ก่อนนี้ ทานไหลเย็นจึงนอง ทิวทุ่งทองหญ้าจนรกแก่เอาบ่แม่นหลง หนองหานเรียกหาแก้วตาน้องอ้ายอยู่ไส พ่อของน้องแม่ของน้องท่านนอนเป็นไข้ บ่มีไผคอยเบิ่งแยง
เตรียมสอบอ่ะ
อย่าคิดเดินเหินไปนอกแก้ว ที่เสียแนวหญิงงามบ้านป่า ชายบ้านนาเขาเฝ้าห่วงนาง
พุ่นมาไปพุ่นไปพุ่นเลย
นา
แล้วไปเก็บมาดอก
งลืมถิ่น ที่เคยสำราญ
ถือไปนำจ้ะ
เหมือนคำสาบาน
กระสอบกระสอบ
เหมือนงานพระธาตุหรือไร
เอา อย่าบอกกระสอบ อีหยัง
งานแข่งเรือ
มองให้กระสอบก็บ่เอา
เอาเด้อหน่วยมันหน่อยหนึ่ง
จ้าทำไมไปหมองหลายๆพุ่นเธอเก็บเอาดอกที่เหลือหน่อยนี่
เบื่อเรืองานซึ่งบ้องไฟ ถือจอบทิ้งควายคันไทย
โอ้
น้องตามชายกรุงเทพไปแล้
ย เอาดากไปนำบ่
ว น้องหานเรียกหา แก้วตาน้องอายใส
เอา
แม่ของน้องท่านนอนเป็นไข้ บ่มีไผคอย
เอา
นั่นมันเหี่ยนะจ๊ะ เหี่ยแล้วก็เก็บใส่นะจ๊ะ
บ่นะจ๊ะ
อ้าว
เอา
นั่นเหยียบไปเสยหน่วยนั้นอยู่ข้างล่างนี่ โอ้ย สระอาคักๆ ใส่ตัวหมอนเนี่ย อ่านเอาเอง น้องหานบัดนี้ บ่มีน้องนางคู่ขวัญ จึงแห้งแล้งโคนตมตื่นตัน มันเหมือนใจชายบ้านนา พี่คิดคอยน้องมา พี่คิดคอยน้องมาเนิ่นช้า จนหญ้าคาขึ้นเต็มโลกเกลื่อน จนเสาเรือนน้องเจ้าผู้ไป ตีรถสูเพราะอยากไป บ่หลีกก็บ่ได้ไปเด้อพี่น้องลูกหลานเอ้ย หลีกเอาตัว รถมันหนีคนบ่เป็นได้แต่คนพามันหนี นางลืมถิ่น ที่เคยสำราญ เหมือนคำสาบาน เหมือนงานพระธาตุหรือไร ทั้งงานแข่งเรือ เบื่อเลืองานเชิงบ้องไฟ ทิ้งจอบทิ้งควายคันไทย หนีตามชายกรุงเทพไปแล้ว น้องหานเรียกหา แก้วตาน้องอ้ายอยู่ใส แม่ของน้องท่านนอนเป็นไข้ บ่มีไผคอยสืบแนว อย่าคิดเดินเหินไปนอกแก้ว สิเสียแนวหญิงงามบ้านป่า ชายบ้านนาเขาเฝ้า ห่วงนาง
ได้
นี่ขาดหอดงา ขาดหอดงาเลยดอกพวกปิน
ฮะ
ขาดหอดงา
เป็นตลอด หนูทำแบบนี้หลายหลอดหลายอันอยู่ดิ
ห่วยบ่อนขาดจักอันของแม่ของก็ขาดนี่แหละ
หนูทำหลายอยู่
ห่วย กระจอกตัว เสียของตัว
อันนี้พันนี้มานำมาคอยควงมั้งแม่
มันมีไอ้เป๋
ฮะ
มันมีไอ้เป๋
ไม่ใช่เป๋แล้วไม่ใช่ควง
บ่จักอันนี้ต้นมาต่อมาบ่จักมาแต่จังได้ไม่รู้
พอแม่เนี่ยไปเรียกควงเอาควงมา
มาแต่น้ำกันนะครับเท่าหน่อยเห็นพันเดียวกันน่ะอันเดียวกันน่ะ
เดียวกันนี่ล่ะ แต่ว่าพอควงปลูกก่อนหมู่จำบ่ผิด แต่บ้านแม่อยู่เหงามันต้องเป็น อยู่เหงาหยอดแตกขึ้นเต็มเลย
ถือฝนได้ฝนตกใส่นี่จังโลดนะ
ฮะ
ฝนตกใส่นี่จังโลดนะเย็น
โต๊ะอีกเส้นหนึ่งเหนียวแม่
รับรองว่าเป็นหดคือเก่า
ยังสิได้เก่าอีกดิ
นางลืมถิ่น <coughs> ที่เคยสำราญ เหมือนคำสาบาน เหมือนงานพระธาตุพุทโธธัมโมสังโฆพระพุทธพระธรรม โอ้ยเหยียบล่ม
แม่ค้ำด้วย
หืม
แม่ค้ำมา ค้ำไปหอบลูกเหรอ
กระจอก เออ
โอ้ยตอบก็ว่าเดี๋ยวแข็งแรงนะยาย เงียบ
โอ้ยโอ้ย พ่ออีแม่จ๋า
หลายก็หมู่บ้านเลยเด้ หลายรอบก็รอบกันเลยเนี่ย
อยากเมื่อวันเถอะ
ฮะ
อยากเมื่อวันเถอะ สัวกลัวสระอาอีก
แม่น อิหยังอีก
สัวกลัวสระอาอีก
มันก็หลายกว่าหมดอันนั้นเนาะ
โอ้ย
มันหลายกว่าแล้ว
นั่นนั่นนั่น จักหน่อยสิ จักหน่อยสิ
มันแค่ครึ่งกระสอบนึงว่ามันสิเต็มกระสอบเหรอ
โอ้ยบ่ทันเต็ม
นั่นแล้ว ถ้าปรุงมันก็เดี๋ยวก็ปรุงออกแล้วก็ยังแตกไป
อึ๊บ ฮะ
มันก็ปรุงมันก็เดี๋ยวก็ปรุงออก
เดี๋ยวเธอ น้องหานบัดนี้
เห็นไหมดอกนั่นเนี่ย
บ่มีน้องนางคู่ขวัญ จึงแห้งแล้งโคนตมตื่นตัน มันเหมือนใจชายบ้านนา ที่คิดคอยน้องมาเนิ่นช้า จนหญ้าคาขึ้นเต็มรกเกลื่อน จนเสาเรือนน้องเจ้าผุไป นาง ลืมถิ่น ที่เคยสำราญ เหมือนคำสาบาน เหมือนงานพระธาตุหรือไร ทั้งงานแข่งเรือ เบื่อเหลืองานเสื่องบ้องไฟ ทิ้งจอบทิ้งควายคันไทย หนีตามชายกรุงเทพไปแล้ว น้องหานเรียกหา แก้วตาน้องอายอยู่ใส แม่ของน้องท่านนอนเป็นไข้ บ่มีไผคอยสืบแนว อย่าคิดเดินเหินไปนอกแก้ว สิเสียแนวหญิงงามบ้านป่า ชายบ้านนาเขาเฝ้า ห่วงนาง
เออ
เป็นไรล่ะ
เรื่องว่าเป็นเรื่อง
จอก จอกจะจอก
ประมาณ10ต้นน่ะ
โอ้ย
ปานนี้ก็หมดตัวเดี
หนักเติบอยู่เด้
อันนั้นคือเหรอ
อีกเทียนึงก็หมดเนาะ
แม่น
เทียเดียวก็หมดนะ
อ่ะจ้ะ
โอ้ยเฮ็ดให้ ไม่ไหวเด้อ
ฮะ
ตัวนี้เพียถ้าแตกมันไหลงองงใส่กันอยู่บ่มีไว้ เงานี้
เงานี้เหรอ บ่อยากให้ผักบุ้งเกิด เห็นอยู่ตะกร้า ถ้าได้เกินหั้นหลายโพดหลายโพดผักบุ้ง
นั่นไง
แม่น เห็นก็เลยดกออก
แต่กี้เบิ่งบ่เป็นในไฮ่นี่ก็ได้ ฮอด
แต่ปี
น้อยจงเอา
ฮะ
เอาอีเพ่งเขาอีจิ๋วมาเอา
นึกหมด
ข้าวพอเสร็จหน้า
นึกออกดูของกันหมด
เขามาเอายาม ก็บ่ได้เอายามแล้ง เอายามมันงาม ยอดมันอ้วตัว เขาไปแต่ยอดมัน เขาบ่ได้เอาตัวมันออกเด้ เขาหากมันออกเด้
ไม่หรอ ไปลูก
นี่ก็ไถเข้าไปที่จิตโลด
จ้า เพราะมันขึ้นมาออกมาหลายขวด
ยามตัวมัน
ฮะ
ยามตัวมันคือบ่ต้องสานี่บ่ได้
บ่ต้องเอ่ยชื่อ มื้ออื่นแล้วพอดี มื้ออื่นมาบ่วะ หาแม่ไปกรุงเทพฯเหรอ
ไปผันสีก็ดี
อ๋อ ตำเก่านั่นล่ะ พอม่วนกระสุกขึ้นนำเลยแม่ แม่ก็คู่สันคือแม่สิเบียกนะ อ่ะ เอาให้มันแล้วเสียที่กันแน่ เอาให้มันแล้วก่อนเอา ให้มา
เก่งไหม จักเที่ยงที่ละฝน
ถ่ายดิ
เก่งบ่
ถ่ายให้ตกก็บ่ตกติ
เก่งก็ลองดู หอยก็ตายหลายอยู่ตัวกัน
แม่น ก็ไถมันเนาะ แต่ก็ยังคือเก่าล่ะ
ยัง บ่ได้คือว่ามันดับเด้
ถ้าสมมุติว่าซ้ำนี่ก็บ่เป็นพิษแม่นบ่แม่
มันบ่หลาย มันบ่เป็นหยังดอก
บ่หลาย หญ้าก็หลาย
เหลือแบบนี้เหรอ
หญ้าก็หลาย บ่มีปัญหาหน่อยอะ พอละค่ะมื้อนี้ หมด จบคลิป หรือยังจบคลิปอยู่รถ ว่าจบโลกอะไร
เมื่อย ปวดแอวพี่น้อง ปวดแอว นี่มันข่อยปวดแอวคัก ข่อยบ่อยากพูดเลย ข่อยบ่มา ลูกข่อยก็บ่มา
ข่อยนี่ยายตัว
ยายก็ได้
<laughs>
ปวดแอว โอ้ย ยอม
โอเคค่ะ
ลูกกับปันแกเข้ามาใส่ฝุ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เอาปานนั้น <coughs> โอเคค่ะพ่อพี่น้อง มื้อนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามช่องวิถีแบบพอเพียงนะคะเด้อ กินง่ายอยู่ง่ายตามภาษาแม่ลูกนี่แหละค่ะ เนี่ย สินั่งเก็บยังอีก
บ่ นี่ล่ะ มันบ่งาม
ห้วย
ฝนหยามตา
<laughs> บาดนี้ก็ขอให้พี่น้องซอยคอมเมนต์แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ตาแหน่เด้อค่ะ แล้วก็ให้แม่แหน่เด้อค่ะ ช่องน้อยๆ ที่บ่ตัดต่อหยังเลยค่ะ แบบเรียวๆ ที่เฮ็ดจั่งใดก็ลงจั่งซั้นค่ะ อยากลง จริงๆ ที่ลงน่ะคือเพื่ออยากลงให้เป็นความทรงจำ เพราะแม่ก็เฒ่าไปแล้วนะคะ เป็นการเก็บข้อมูล เก็บความทรงจำ อันนี้ก็มาก้มหันก้นให้กล้องเสย <laughs> มื้อนี้ก็จบคลิปเป็นเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไว้นี่ตัวเนาะ